อืม มา ทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกมอะไรเนี่ย อ่านข้างบนได้แหละ Slnedrina The The อะไรไม่รู้นะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แบบอันที่หนึ่งดีกว่า easy มาเลย มาเลย เล่นเล่นครั้งแรกแหละ ไม่เคยเพิ่งเล่นเล่นครั้งแรก เอ้ย ออกมาเจอสมุด ต้องหา ทุกคนมันมันต้องหา book ครบแปดถึงจะออกตรงนี้ได้ หาหา book นะ book แปลว่าหนังสือ ตรงนี้ เอ้ย เอ้ย อะไร อะไร เอ้ย ห้องนี้ เอ้ย อะไร เมื่อกี้ เฮ้ย เอ้ย ทำไมมันชอบมีเสียงวะ ไปทางนี้ดีกว่าเว้ย หันไป อุ๊ย เอ้ย แล้วมันจะมาทำไม แล้วจะมาทำไม โอ้โห ตกใจหมด Slnedrina โอ้ย เจออีก ปึ๊บ เนี่ย สามอัน ไม่ไม่ใช่ สาม book book สามทับแปด เอ้ย กุญแจ เก็บ เก็บดิ จะมาทำไม อู้ เอ้ย โอ้ย ไม่โดน เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย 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 อู้ ชอบเจออะไรแบบนี้เอ้ย โอ้ อะไร อึ๊บ ชอบเจออะไรหลอนๆ มันชอบเจออะไรหลอนๆแบบไหนวะเนี่ย อุ้ย ขนลุก โอ้ Slnedrina ภาคหนึ่ง ภาคที่หนึ่งด้วย chapter หนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่มี ทางไหนดีวะ ทางแยกไม่ใช่ดิ พูดผิดว่าทางแยก เอ้ย ตรงนี้ทางแยก เอ้า โอ้ย ตรงนี้ทางลาน แล้วเสียงอะไร ชอบมาเสียงหลอก อืม แล้วเสียงอะไร อู้ ไปทางนี้ดีกว่า มันหลอน เอาห้องเก่า เอ้ย จำได้นะว่าเคยมาห้องนั้นแล้วอะ ตรงนี้ไม่ใช้กุญแจ เอ้ย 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 เออ เก็บกุญแจสอง สองดอก เฮ้ย อะไร ประตูปิดอ๋อ โอ้ย ทางนี้ ตอน แล้วเสียงอ่ะ อู้เสียง มาอีกแล้ว เหลือแค่สามอัน ก็ก็จะออกได้แล้วเหลือแค่สามอันบลุกสามอัน เปิดใช้กุญแจเฮ้ยมี เหลือแค่สองอัน เอ้ย อะไร อุ้ยตกใจ กุญแจ โอ้ย อุ้ยเมื่อกี้ตกใจ Slnrina เดินผ่าน มันเดิน เฮ้ยมีสองห้อง โอ้ห้องคุ้นเอ้ยกุญแจ สามดอกและกุญแจ แต่ทำไมตรงนี้มีเลือด โอ้มันมีเลือด อืม แล้วอีกแหละโอ้ย อ๋อตื่นมา เฮ้ ตื่นมาก็สวย อืมมันเผลอไปโดน แล้วเสียงมาอีกแล้วเสียงอะไรทุบเลยทุบเสียง เหลือแค่หนึ่งอัน เหลือแค่หนึ่งอัน เหลือแค่สมุดหนึ่งอัน เฮ้ย เหลือแค่หนึ่ง เหลือแค่หนึ่งอันก็ออกได้แล้ว เหลือแค่อุ้ยออกได้แล้วโอ้ออกได้แล้วออกได้แล้ว คนเราออกได้แล้ว yes เอ้ยเออเรารู้ไปเด็ไปทางไหน ไม่อยากมองหรอก ไม่ไม่ดู ใครจะใครจะกล้ามองมองตายนี่ ไปทางไหนวะหลงทางแล้วไปทางไหน มันน่าจะมีทางมันมีทางแยกว่ะ ทางนี้แล้วกันหรือทางนี้ ทางนี้ผิดทางแน่ หรือมันจะเป็นทางตันไหมเนี่ย ห้องอะไรอ๋อห้องยาว ห้องโถงทางเดิน แล้วเสียงอะไรมันเยอะจังเนี้ย ผิดทางปะเนี่ย ผิดทางแน่เลย อ๋อนี่ห้องเก่า ไหนวะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย สวย เราออกอู้สวย อู้ แล้วเขา